ความเหงาหรือความไร้เพื่อนเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากเรามีจำนวนเพื่อนน้อยแต่มันเกิดจากว่า ท่ามกลางบรรดาเพื่อนที่เรามีไม่ว่าจะน้อยหรือมากเราขาดคนที่พูดในสิ่งสำคัญสำคัญให้ฟังได้
This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears.
Shortcut ปรัชญา ยิ่งโตเพื่อนยิ่งหายาก คิดว่าเป็นเรื่องราวในชีวิตของเราเป็นแบบนั้นกันบ้างไหมคะ จริงๆ ถ้าหันมองรอบตัวเนี่ย หลายๆคนอาจจะเห็นว่าเราทำใครหล่นหายไปบ้างระหว่างทางนะคะ แต่ว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย วันนี้เราจะอยู่เคียงข้างคนเหงา คุยกันใน Shortcut ปรัชญาวันนี้อยู่กับฟางค่ะ
และผมภาคินครับ
พี่ภาคินคือฟางเพิ่งไปเจอมา เพิ่งรู้ว่าแบบจริงๆแล้วโลกของเราความเหงานี่ไม่ใช่เรื่องแค่เรื่องจิตใจ
อืม อืม
แต่เป็นเรื่องทางกายด้วย คือแบบถึงขั้นที่ว่า WHO ประกาศว่ามันคือปัญหาทางสุขภาพที่ร้ายแรงเร่งด่วนอะไรประมาณนั้นเนี่ย
อาๆๆ
ดูแบบยิ่งใหญ่มาก
เออ
แล้วก็เขาบอกว่ามันส่งผลต่อร่างกายของเราเหมือนแบบคนสูบบุหรี่อะไรเงี้ยฟังโอ้โห
อืม
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
แต่ว่าพอย้อนกลับมาเวลาที่เราคุยกันเรื่องความเหงาอ่ะ เราจะคุยกันเรื่องของจิตใจเป็นสัดส่วนมาก
อาๆๆครับ
ซึ่งถ้าเทียบดูจริงๆแล้วพี่ภาคินฟังคิดว่าตัวเองเนี่ยก็ เป็นหนึ่งในคนที่พยายามจะหนีการแบบ อยู่คนเดียวหรือการเหงาอยู่บ้างในบางเวลา
อา
อย่างเช่นเฮ้ยวันนึงเราเล่นโซเชียลมีเดียโคตรเยอะเลยว่ะ
อา อืม
เพื่อที่เราจะอยู่ท่ามกลางเรื่องราวของผู้คนมากมาย หรือเอาตัวเองเข้าไปให้คนอื่นเห็นอะไรเงี้ย
อืม
หรือการทำงานของเราก็สอนให้เราพัฒนาตัวเองให้มี connection มากมายอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกเอ้ยคนเราพยายามจะหนีความเหงากันเหลือเกินนะไอ้เรื่องนี้นี่มันยังไง
อา อืม
แล้วมันแบบ มันเกี่ยวข้องกับปรัชญาไหมคะ
จริงๆก็มีนักปรัชญาพูดเรื่องนี้ไว้เหมือนกันแต่ว่า ผมว่าเพื่อจะเข้าใจความเหงาบางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องนามธรรมนะเพราะจริงๆอะถ้าลองไปอ่านงานแบบมนุษยวิทยางานแบบเชิงสังคมวิทยาผมคิดว่าหลายคนที่ศึกษาเรื่องสังคมมนุษย์ก็ยอมรับตรงกันไม่ใช่แค่ว่า มนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์สังคมอันนี้เป็น fact อยู่แล้วนะมนุษย์เป็นสัตว์สังคมเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์กับคนอื่นจึงสำคัญแต่มนุษย์ที่ รู้สึกว่าตัวเองถูกกีดกันออกจากสังคม มันย่อมเป็นธรรมดาที่เขารู้สึกว่า ชีวิตมันแบบ อาจจะไม่มีคุณค่าในบางครั้งใช่ไหมรู้สึกว่าแบบมันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นวะจนสุดท้ายรู้สึกเจ็บปวดกับการที่เราไม่ได้แบบ connect พูดภาษานี้ connect กับคนมากพออันนี้แหละคือต้นตอของความเหงาซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องเชิงปรัชญาล้วนๆนะแต่วันนี้เราจะพูดถึงประเด็นนี้เป็นหลักนะครับแต่ก็เป็นเรื่องทางชีววิทยาด้วยเป็นเรื่องทางวิวัฒนาการด้วยมนุษย์จะมีกลุ่มเพื่อนได้สักกี่คนบางทีมันก็สัมพันธ์กับแบบ ความสามารถเชิงกายภาพและสมองของเราอย่างเช่นนักมนุษยวิทยาหลายคนรวมถึงแบบนักจิตวิทยาวิวัฒนาการก็พูดทำนองว่าถ้าสังเกตกลุ่มของมนุษย์อย่างเงี้ยมนุษย์จะมีเพื่อนได้สักกี่คนมันสัมพันธ์กับความสามารถของสมองของมนุษย์ที่จะรับมือกับความสัมพันธ์ที่หลากหลายและเมื่อทั้งที่เรามีความสามารถขนาดนั้น แต่เรากลับรู้สึกว่าเฮ้ย แต่เพื่อนที่เรามีได้หรือคนที่เรารู้สึกสนิทใจด้วยในชีวิตมันมีน้อยเกินไปไอ้ความรู้สึกเจ็บปวดที่เราเรียกว่าเหงามันจึงเกิดขึ้นเป็นธรรมดา
อืม อืมซึ่ง พอเราพูดคำว่าความเหงา จริงๆแล้วมันคือ ความหมายเดียวกับการอยู่คนเดียวหรือเปล่ามันก็อาจจะไม่ใช่แบบนั้นใช่ไหมคะ
มันอาจจะไม่ใช่แบบเดียวกันเสมอไปแล้วก็อันนี้แหละเป็นประเด็นที่นักปรัชญาบางคนคุยไว้นะครับแต่พอพูดว่าความเหงาคืออะไรผมชอบแบบว่าโดนหลอนนะความเหงาคือโคโบโคโลเป็นคนแก่นะแต่ว่าความเหงาเนี่ยคืออย่างที่บอกเมื่อกี้มีนักปรัชญาคนหนึ่งเขียนหนังสือเล่มนี้ไว้ยังไม่มีแปลภาษาไทยนะแต่ว่าก็ถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษได้ก็เชียร์นะครับนักปรัชญาคนนั้นชื่อว่าคุณลาส
อืม
สเวนเซนผมสะกดภาษาอังกฤษไม่ถูกแต่ไม่ใช่สเวนเซนแบบร้านขายไอติมนะหนังสือชื่อว่า A Philosophy of Loneliness สเวนเซนเนี่ยพูดเหมือนร้านไอติม <laughs> พูดว่าถ้าเราลองนั่งคิดอยู่ดีๆความเหงาเนาะกับการอยู่คนเดียวเนี่ยอาจจะเป็นคนละเรื่องกันในบางกรณีเช่น
อืม
จริงๆแล้วมนุษย์เราเนี่ย ไม่ชอบหรอกความเหงา แต่อาจจะชอบอยู่คนเดียวหรือภาษาที่ดูแบบหรูหรากว่านั้นหน่อยก็คือชอบความสันโดษ
อืม
ทีนี้มันต่างกันยังไงสเวนเซนพูดว่าไอ้ความอยู่คนเดียวหรือความสันโดษส่วนใหญ่มันคือการที่เราเลือกที่จะได้อยู่เพียงลำพัง ถูกไหมครับเมื่อเราเลือกจะอยู่คนเดียวเช่นเพื่อนไปปาร์ตี้ เราอาจจะถูกชวนแต่เราไม่ไปหรือเราอาจจะไม่ถูกชวนแต่เราก็เลือกที่จะไม่ไปอยู่ดีอะไรเงี้ยไม่ได้สนใจตั้งแต่แรกอันเนี้ยอาจจะไม่ใช่ปัญหาเพราะเราได้เลือกเรารู้สึกเรามีความสุขที่จะอยู่คนเดียวอยู่กับตัวเองเราเห็นคุณค่าของการได้อยู่กับตัวเราแต่ความเหงามันเป็นปัญหาเพราะว่า
อืม
พอเรารู้สึก ว่าเราควรจะได้ไป connect กับคนแต่เรากลับไม่ได้ไป connect กับคน
อ
มันจะเกิดความรู้สึกเจ็บปวด
ืม อืม
ในงานเล่มนี้สเวนเซนพูดว่า ไอ้ความเหงาคือความรู้สึกเจ็บปวดหนึ่งนะเหงาเนี่ยคืออะไรคือความรู้สึกเจ็บปวดที่เกิดจากการที่เรารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้สัมพันธ์กับคนอื่นมากเพียงพอ
แปลว่าจริงๆอยากที่จะสัมพันธ์
อยากสัมพันธ์
ไม่ได้เลือกเลยที่จะไม่สัมพันธ์แต่มันดันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น
มันแบบทำมาขัดขวางเรา
อืม
และเรารู้สึกว่าต้องสัมพันธ์มากกว่านี้หมายความอย่างนี้หมายความว่าถ้าผมแบบอยากสัมพันธ์กับคนเพียงแค่2คน แล้วผมมี3เนี่ยผมไม่ค่อยเหงาหรอก ถูกไหมฮะแต่ถ้าแบบรู้สึกว่า มี10แล้วแต่ก็รู้สึกว่ามันยัง
ไม่พอ
ไม่พอมันขาดอะไรบางอย่างไปมีเพื่อนเป็นร้อยคนมี friend ใน Facebook 5,000 คนมีคนตาม Twitter และ IG เป็นพันคนอย่างเงี้ยเรารู้สึกเราคุยกับคนหลากหลายมากในแต่ละวันแต่ เรารู้สึกอะไรบางอย่างมันหายไปที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ connect กับคนในเรื่องที่เราอยากจะ connect มากพอแล้วสิ่งนั้นกลายเป็นความเจ็บปวด เราเรียกมันว่าความเหงา
อืม เมื่อกี้เราคุยกันถึงจำนวนคนพี่ภาคินมีเพื่อนในเฟซบุ๊กกี่คนคะ
ประมาณ 1,000 กว่าคนนะ น่าจะประมาณ
จริงๆฟังก็เป็นคนมีหลักพันเหมือนกันซึ่งอาจจะมีคนมีมากกว่านี้ที่แบบเขารับมากมายเนาะ
โอ้เยอะแยะเลย ใช่ๆ
แต่นั่นแหละก็เคยตั้งคำถามแบบนี้เหมือนกันว่าจำนวนเนี้ย
อืม
friend ใน Facebook เท่ากับ friend หรือเปล่าหรือว่า follower ใน IG เท่ากับเพื่อนหรือเปล่า
อืม อืม
ก็กลับมาคิดว่าแปลว่าจำนวนเนี่ยไม่ใช่การตัดสินว่าจะทำให้เราเหงาหรือไม่เหงามีเพื่อนมากหรือมีเพื่อนน้อยก็อาจจะไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกความเหงา
ก็อาจจะถ้าคิดตามสเวนเซนก็คือ1มันคือความต้องการของเราก่อนใช่ไหมหมายความว่าถ้าจริงๆแล้วอะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ต้องการใครไปมากกว่านี้ความเหงามันไม่ค่อยเกิดเพราะเราไม่รู้สึกว่ามันต้องมากกว่านี้เราควรจะได้มากกว่านี้แต่ไม่มีเรารู้สึกขาดไปอันนี้คือประเด็นที่1นะครับประเด็นที่2เนี่ยคือว่าผมคิดว่ามี
หรือเปล่า
quote อันนึงของนักจิตวิทยาคนหนึ่งชื่อดังชื่อว่าคาร์ล ยุง คาร์ล ยุงพูดถึงเรื่องนี้ไปว่า จริงๆแล้วอะไอ้ความเหงาหรือความไร้เพื่อนเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากเรามีจำนวนเพื่อนน้อยอะ แต่มันเกิดจากว่า ท่ามกลางบรรดาเพื่อนที่เรามีไม่ว่าจะน้อยหรือมาก เราขาดคนที่พูดในสิ่งสำคัญสำคัญให้ฟังได้
อืม
ตัวอย่างง่ายๆเช่นเราชอบดูซีรีส์เกาหลีมากใช่ไหม แต่แบบเราเป็นคนเดียวเท่านั้น ในบ้านและในกลุ่มเพื่อนที่ดูซีรีส์เรื่องนี้เราดูมันทั้งวันคือเรารู้สึกว่าแบบอยากจะเล่าให้ใครบางคนฟังแต่กลับบ้านพ่อแม่ก็ไม่ดูพี่ก็ไปสนใจเรื่องฟุตบอลน้องก็ไปเล่นเกมกลับไปหาเพื่อนเพื่อนก็ไม่ได้ตามสิ่งเดียวกับที่เราตามคุยกันเรื่องอื่น แต่เรารู้สึกว่าเรื่องนี้ซีรีส์นี้มันแบบโหมันแบบมันอยากเมาส์อยากเล่าให้ใครฟังต่อให้เรามีเพื่อนเยอะแค่ไหนต่อให้ครอบครัวดูเหมือนจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกันอย่างไรความเหงามันย่อมเกิดขึ้นแน่ในใจเราเพราะว่าไม่ใช่แค่เราต้องการคนมากกว่านี้แต่เราต้องการคนที่คุยในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันสำคัญต่อเรานะสำคัญต่อเราไม่ได้หมายความว่าแบบโหต้องคุยกันเรื่องแบบการเมืองปรัชญานะเอาแค่เนี่ยเราชอบสิ่งเนี้ยแต่ไม่รู้จะเล่าให้ใครฟังว่ะ
อืม
เนี่ยความเหงามันก็เกิดแบบนั้นแล้วพอพูดเรื่องเนี้ยเรื่องไอ้
อืม
concept ว่าความเหงามันคือการแบบ ขาดคนที่คุยในเรื่องสำคัญสำคัญของเราไปใช่ไหมครับผมก็เลยนึกถึงงานอันนึงที่ผมทำอยู่เป็นงานวิจัยที่กำลังทำล่าสุดนะก็คือเราไปศึกษา ความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวต่าง generation ถ้าตามข่าวประเด็นทางสังคมนะคนก็จะพูดกันว่าโอเคเรามีความขัดแย้งเรื่องรุ่นคนแต่ละรุ่นไม่คุยกันมีประเด็นปัญหามากมายที่ทำให้ครอบครัวมันดูเหมือนเสื่อมคลายลงสถาบันครอบครัวมันสั่นคลอน ไองานนี้ก็คือพยายามจะเข้าไปพูดคุยกับผู้คนทำกิจกรรมโน่นนี่เนาะแล้วก็ ข้อค้นพบหนึ่งที่ผมเจอทีมวิจัยเราเจอก็คือว่าไอ้ปัญหาใหญ่ ที่ทำให้ครอบครัวไม่คุยกันพูดเร็วๆบางคนมองจากภายนอกคือทำไมคนต่างรุ่นถึงไม่คุยกันมันจะตอบว่าก็เขาไม่มีโอกาสคุยกันจะไปคุยกันตอนไหน
อืม
หมายความว่าคนหนึ่งก็ไปโรงเรียนอีกรุ่นหนึ่งก็ไปทำงานอีกรุ่นหนึ่งแก่แล้วอาจจะอยู่บ้านมันไม่มีจังหวะที่ได้มาเจอกันเวลาที่ได้อยู่ด้วยกันมันน้อยมาก แต่พอเราทำงานจริงๆนะลงไปในพื้นที่หลายๆจังหวัดเราพบว่าปัญหาจริงๆมันไม่ใช่เรื่องโอกาสในการคุยกันปัญหาจริงๆคือว่าเขาไม่มีเรื่องที่จะคุยกันในเชิงเนื้อหาหมายความว่าสิ่งที่คนแต่ละรุ่นสนใจ มันต่างกันจนแบบแม่อยากคุยกับลูกจะตายถึงรายการที่แม่ดูวันนี้ แต่ลูกไปดูซีรีส์เกาหลีอยู่
อืม
ลูกอยากจะคุยจะตายว่าที่พระเอกกับนางเอกหย่ากันเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นพล็อตที่มาจากเรื่องจริงอย่างไรแต่แม่ไม่ได้ตามข่าวนั้นเลยเพราะแม่กำลังดูข่าวไม่รู้การเมืองหรือข่าวอย่างอื่นอยู่คุณยายสนใจสิ่งที่เขาอยากจะเขาติดตามจากแบบใน YouTube วันนี้เรื่อง สุขภาพอะไรเงี้ยนะอยากจะเล่าให้หลานฟังแต่หลานกำลังดูบอลอยู่แล้วไม่รู้จะแบบอยากจะคุยเรื่องบอลให้ยายฟังแต่ก็ไม่รู้จะคุยอย่างไร
อื
สุดท้ายปัญหาจริงๆมันเลยอาจจะไม่ใช่แค่โอกาสในการคุยแต่คนไม่มีวัตถุดิบไม่มีเนื้อหาไม่มี
ม
material ที่จะทำให้เขาคุยกันได้ซึ่งอันนี้กลายเป็นปัญหาใหญ่มากและสะท้อนเรื่องนี้ทำไมคนในครอบครัวจึงรู้สึกว่ามันเหงาทั้งๆที่เราอยู่ด้วยกัน เพราะจริงๆไม่ใช่แค่เราไม่มีโอกาสคุยกันเราอาจจะมีโอกาสคุยกันแต่เรื่องที่สำคัญของแต่ละคนมันต่างกันจนแบบเราไม่รู้จะคุยกันยังไง
อืมถ้าอย่างงี้มองแบบนี้ได้ไหมคะว่าแต่สิ่งที่ shape ให้ material ของเราไม่เหมือนกันสิ่งที่ shape ให้ความสนใจหรือว่าประเด็นที่เราอยากจะคุยไม่เหมือนกันน่ะ
อืม
เราเองก็อาจจะไม่ใช่คนที่กำหนดมันทั้งหมดอย่างเช่นฟังลองนึกย้อนชีวิตตัวเองแบบสมมุติเราเริ่มจากวัยเรียน
อืม ครับ
ตอนเรียนน่ะชีวิตมัน shape ให้เราต้องแข่งขันในระบบการศึกษา
อืม
มัน shape ให้เราต้องไปสนใจในอะไรบางอย่างที่แยกออกมาจากเรื่องที่แม่หรือพ่อของเราหรือคุณยายอะไรต่างๆอาม่าอะไรที่บ้านของเราสนใจ
อืม
แยกเราออกไป
อืม
ในขณะเดียวกันสังคมแบบอีกวัยหนึ่งของเขา
อืม
ก็อาจจะ shape เขาไปอีกเส้นทางหนึ่ง
อืม
แบบนี้มองแบบนี้ได้ไหมคะ
ผมว่าอย่างนั้นได้เลยหมายความว่าความเหงามันไม่ใช่เรื่องส่วนตัวขนาดนั้นนะครับหมายความว่าไอ้ความรู้สึกว่าเราต้องการคนจะมาเติมเต็มชีวิตเราเนี่ยมันก็เป็นความรู้สึกซึ่งอาจจะโดดเด่นเป็นพิเศษ
อืม
ในสังคมที่ค่อนข้างมีความเป็นเมืองสูงหน่อยหมายความว่าเช่นเมื่อคุณอยู่ในสังคมซึ่งคุณใช้ชีวิตออกจากครอบครัวตัวเองเนาะอันนี้คือเคสแบบมาอยู่คนเดียวอยู่ในหออยู่คอนโดอย่างเงี้ยเอาแค่เนี้ยสถานการณ์เนี้ยอยากจะเล่าบางอย่างที่สำคัญให้คนฟังมันก็แบบโหมันลำบากแล้วมันจะต่างกับการที่คุณอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวนะแต่อยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวแบบไหนก็อาจจะต่างเช่น นึกถึงสังคมในเกษตรกรรมก็ได้สังคมที่อยู่ในชุมชนทำการเกษตรกรรมไร่นาทุกคนใช้ชีวิตคล้ายๆกันแน่นอนมันมีความขัดแย้งแน่นอนมันมีความสนใจที่ต่างกันแต่โดยวิถีชีวิตแล้วมันมีเรื่องราวร่วมกัน
อืม
มากกว่าคนเมืองใช่ไหมครับซึ่งคนหนึ่งไปเรียนหนังสือแล้วก็เรียนอย่างจริงจังแทบจะไม่ต้องสนใจเรื่องอื่นเลยอีกคนทำมาหากินหาเงินอย่างจริงจังโดยแทบไม่ต้องสนใจเรื่องอื่นเลยอีกคนสูงวัยแล้วอาจจะแบบ ก็อยู่บ้านอย่างจริงจังจนแบบไม่ได้ทำไม่ได้สนใจเรื่องอื่นเลยเพราะฉะนั้นลักษณะของสภาพสังคมเนาะก็ส่งผลต่อไอ้ความรู้สึกว่าเราจะ คอนเน็กกับใครความยากง่ายของการสัมพันธ์กับคนอื่น
อืม
มันไม่ใช่เรื่องที่ว่าคุณอยากจะไปคุยกับคนอื่นไหมแต่
อืม
เงื่อนไขเชิงสังคมก็สำคัญเหมือนกันคุณมีพื้นที่ให้ไป connect กับคนอื่นไหมคุณมีโอกาสได้ไป connect กับคนอื่นไหมคุณมีเรื่องราวไป connect กับคนอื่นไหมคุณกล้า จะไป connect กับคนอื่นที่ไม่ใช่แค่คนในครอบครัวตัวเองไหม
อืม
ซึ่งพวกนี้มันเป็นเรื่องคุณค่าเชิงสังคม
ค่ะ
เยอะเลย
แล้วฟังเห็นอีกมุมหนึ่ง
อืม
ที่เวลาหลายครั้งที่เราอาจจะรู้สึกเหงาหรือว่า
อืม
ความเหงาเนี่ยมันอาจจะเกิดมาในช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าการอยู่คนเดียวนั้นมันว่างเปล่าอันนี้ฟังลองยกตัวอย่างคำนี้นะคะ
มันว่า อืม
ซึ่งนั่นหมายความว่าความสัมพันธ์ของเรากับตัวเราอะ
อืม
ก็ยังไม่แข็งแรงเลยอะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเรามองเรื่องความเหงาเนี่ยอาจจะไม่ได้มองแค่เรื่องเพื่อนวัยเดียวกันอย่างที่เราคุยกันว่าครอบครัวด้วยหรือว่าแม้แต่กับตัวเราเอง
อืม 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 อืม
ที่การงานหรือว่าชีวิตในสังคมเมืองหรือทุนนิยมเนี่ยที่มันแยกขาดชีวิตของเราออกจากตัวเองด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้เราจะมองได้ไหมว่าความเหงาเนี่ยเราไม่ได้กระทำมันด้วยตัวเองอะ
อืม อา
มันมีอะไรบางอย่างมา
เราเป็นแบบผู้ถูกกระทำความเหงาใช่ไหมครับ
เออ เออ
ก็คงอย่างงั้นแล้วผมคิดว่าประเด็นที่ฟางยกดีมากเลยคือ ถ้าคนเมืองนะคนวัยทำงานเหงาจริงๆอะ
อืม
วิธีที่เขาจะรับมือกับสิ่งนี้คืออะไร ผมว่าอันนี้น่าสนใจโอเคเราอาจจะแบบพยายามหากิจกรรมทำใช่ไหมฮะถ้ามีตังค์หน่อยอาจจะไปร่วมคลาสพิลาทิส
ค่ะ
<laughs> อะไรเงี้ยไปหาเพื่อนนอกเหนือจากออฟฟิศเพราะว่า
อืม อืม
หลายคนก็อาจจะไม่อยากเป็นเพื่อนกับคนในที่ทำงานใช่ป่ะอยากจะมีเพื่อนที่อื่น ซึ่งในมุมนึง หลายครั้งมันต้องใช้ต้นทุน ถูกไหมครับหมายความว่าไอ้กิจกรรมเชิงชุมชนหรือว่า concept นี้คือ concept ที่นักปรัชญาคนหนึ่งชื่อว่าโรเบิร์ตพัตแนมเรียกว่า third place คือคนน่ะมันจะ connect กันได้มันต้องมี third place ก็คือสถานที่ที่3ที่ที่3หมายความว่าที่ที่1ก็คือบ้าน ที่ที่2คือที่ทำงานใช่ไหมพัตแนมบอกว่า ไอ้ connection เนี้ยจะเกิดเมื่อสังคมมันมีที่ที่คนไปแล้วรู้สึกเหมือนอยู่บ้านทั้งๆที่เขาไม่ได้อยู่บ้าน เช่นเราไปคลาสโยคะเรารู้สึกว่าทุกคนมันต้อนรับเรามันคุยเรื่องที่เราสนใจแล้วแบบมีความสุขมากนี่จะกลายเป็น
อืม
third place ของเราเราไปห้องสมุดสาธารณะซึ่งอาจจะมีในบางที่ไปเจอคนที่สนใจเหมือนกันไปฟังงานเสวนาเราไปดูหนังใช่ไหมครับแล้วไปพบว่าเอ้ยคนที่มันสนใจหนังเหมือนเราอะไรเงี้ยได้พูดคุยกันเนาะ
อืม
การที่มี third place เนี่ยที่เข้าถึงง่าย ส่งผลเหมือนกันต่อความสามารถในการรับมือกับความเหงาของตนเองเพราะเรามีพื้นที่ที่ให้เราสามารถไป connect กับผู้คนได้แต่ถ้าไม่มี
อืม
แล้วมันเข้าถึงยากหรือมีแต่เข้าถึงยากแถมยังแพงด้วยใช่ไหมครับมันยิ่งเป็นไปได้มากๆเลยนะว่าอยากจะไม่เหงาแต่วิธีที่จะแก้เหงา มันมีน้อยเหลือเกิน
อืม
แล้วไอ้ด้านกลับของสิ่งนี้ซึ่งผมคิดว่าณช่วงหนึ่งของชีวิตผมก็เป็นนะ คือ พอมันว่างเปล่าอย่างที่ฟางบอกนะหมายถึงแบบอาจจะไม่ได้รู้สึกว่างเปล่าขนาดนั้นแต่รู้สึกว่าอ่ะเหงาอะไรเงี้ยเนาะ เรารับมือกับมันยังไง บางทีมันอาจจะไม่ใช่การไปคอนเน็กกับคนอื่นแต่คือการที่เรา ทำงาน
อ
ใช่ไหมื
ม
ทำไปเรื่อยๆเพราะว่ายิ่งเราทำงานเราก็จะ distract ตัวเองออกจากความเหงาก็โฟกัสที่งานงานเริ่มกลายเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตเป็นสิ่งที่เริ่มทดแทนไอ้ประเด็นเนี้ยเราจะได้ไม่ต้องไปนั่งคิดเรื่องแบบเหงาหรือเปล่าว่าชีวิตเป็นยังไงเราทำงานเพื่อให้ได้เงินทำงานเพื่อให้ได้เงิน
งานยุ่งจนไม่มีเวลาเหงา
จนไม่มีเวลาเหงาสุดท้ายถ้าเราไม่คิดกับมันมากพอใช่ไหม เราก็จะลืมความเหงาไปชั่วขณะจนกระทั่งถึงวันหนึ่งเช่นป่วย
อืม
<laughs> ทำงานไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว หรือเราผิดหวังกับงานที่ทำไม่ถูกใจกับชีวิตที่เป็นอยู่ความเหงามันก็จะกลับมาเพราะมันไม่ใช่วิธีการแก้ไขมันแค่เป็นวิธีการที่
อืม
distract เราบิดเบือนเราออกจากความจริงว่าเฮ้ยณปัจจุบันนะมันมีแผลที่เราเจ็บเจ็บคือเราอยากจะ
อืม
connect กับคนมากกว่านี้เราแก้ได้ดีที่สุดคืออะไรณเวลานั้น ไม่รู้จะ connect กับใครอยู่ห่างไกลจากผู้คนเหลือเกินวิธีที่ดีที่สุดที่ distract ตัวเองได้อาจจะเป็นเรื่องการทำงาน
อืม
แล้วเรื่องนี้มันยิ่งสะท้อนสภาพสังคมเพราะว่า ผมเข้าใจว่าในปัจจุบันนะเวลาเราพูดเรื่องการทำงานโดยเฉพาะคนเมือง ยิ่งเราทำงานเยอะทำงานเก่งทำงานได้ดีความสำเร็จมันเป็นเรื่องของ เราถูกไหม คนอื่นนะอาจจะแบบแม่อาจจะทักมาว่ายินดีด้วยนะลูกได้เลื่อนตำแหน่งแต่แบบมันไม่ได้มีคนมา appreciate กับความสำเร็จของเรามากไปกว่านั้น แต่ถ้าไปอยู่ในพื้นที่ที่มีความเป็นชุมชนหน่อยเราจะเห็นภาพอีกแบบนึงเลยเช่นเด็กคนหนึ่งจากต่างจังหวัดสอบติดโรงเรียนดีๆเผลอๆเขาดีใจกันทั้งหมู่บ้าน
อืม
เด็กคนหนึ่งจากต่างจังหวัด เรียนจบปริญญา พ่อจัดงานฉลองเลี้ยงกันทั้งแบบชุมชนน่ะเพราะความสำเร็จของคนในบางพื้นที่มันเป็นเรื่องชุมชน ชีวิตของเรามีความหมายเมื่อเราอยู่ในชุมชนแต่เมื่ออยู่ในสังคมที่พัฒนามาสู่เมืองอุตสาหกรรมและมีความเป็นดิจิทัลสูงหน่อยเรายิ่งแบบแยกขาดออกจากผู้คนใช่ไหมเราเริ่มอยู่ในห้องของตัวเองเล็กๆที่ไม่รู้จักว่าเพื่อนข้างห้องคืออะไรได้สบตากันบ้างเมื่อเราเดินผ่านแต่ไม่เคยรู้จักกันเลยว่าชื่ออะไร
อืม อืม
เรามาอยู่ในพื้นที่ซึ่งดูเหมือนได้ connect กับคนอื่นผ่านทางโลกออนไลน์แต่มันก็มีข้อจำกัดอย่างที่ฟางถามเรามีเพื่อนในอินเทอร์เน็ตเยอะมากแต่ใครบ้างที่เป็นคนนั้นที่แบบคุยได้จริงๆที่ทำให้เราไม่เหงา ชีวิตของเรามันจึงอาจจะไม่ใช่ของเราขนาดนั้นความเหงาที่เกิดขึ้นจึงไม่ใช่ บาดแผลที่เราแบบทำด้วยตัวเองล้วนๆแต่มันคืออาการที่เกิดขึ้นจากการใช้ชีวิตในสังคมที่กำลังเปลี่ยนแปลงไป และเราไม่ได้กลับมา ครุ่นคิดกับมันมากพอว่าอะไรนะคือสิ่งที่อาจจะช่วยให้เรารู้สึกว่า ชีวิตมีคุณค่าและมีความหมายเราต้องการใครบ้างไหมที่ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเราไม่เหงาความเหงามันเกิดขึ้นจากอะไรเท่าไหนถึงเป็นสิ่งที่เรียกว่าพออะไรแบบนั้น
อืมกลายเป็นว่าบางทีเราเป็นแผลแบบที่พี่ภาคินบอก
อืม
แต่เราหันไปทำอย่างอื่นเพื่อให้เราลืมแผลนั้นไปแต่แผลนั้นมันยังอยู่
อืม อืมแผลนั้นมันยังอยู่
อืมวันนี้ดูเป็นสาระคนเศร้า ดูเป็นสาระคนเศร้าแต่ว่ามันต้องมีด้านที่ดีหรือมันต้องมี มุมที่ทำให้เราสามารถเยียวยาความเหงา
อืม
หรือเห็นมุมมองความการอยู่คนเดียวที่มัน
อืม
เป็นด้านที่บวกกับชีวิตบ้างใช่ไหมคะ
อา หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆก็เป็นอย่างนั้นในงานของสเวนเซนคนเดิมเขาก็พูดว่าวิธีหนึ่งในการรับมือกับความเหงาได้ดีที่สุดเนาะไม่ใช่การตามหา
มันน่าจะมีมุมนั้น อืม
เพื่อนหรือใครก็ตามทีให้มากขึ้นเพราะบางทียิ่งมีเพื่อนมากเรายิ่งแบบรู้สึกว่าต้องการมากกว่านี้ชีวิตเป็นอย่างนั้นนะยิ่งความต้องการของเรามันได้รับการตอบสนอง มนุษย์ไม่ใช่ผู้หยุดความต้องการไว้ตรงนี้ยิ่งแบบอยากกินแล้วได้กินนะความต้องการมันยิ่งแบบขยายเพิ่มขึ้นยิ่งอยากได้แล้วเราได้เรายิ่งอยากได้สิ่งอื่นเพิ่มขึ้นสเวนเซนบอกว่าวิธีการหนึ่งในการจัดการกับความเหงาคือเราอาจจะต้องเริ่มอยู่
อืม
ตัวคนเดียวให้เป็น หรือเห็นคุณค่าของการอยู่กับตัวเองหรือพูดอีกแบบหนึ่งคือเปลี่ยนความเหงา ให้กลายเป็นความสันโดษก็ได้ นะครับ
อืม
ซึ่งในทางประวัติศาสตร์และปรัชญาเนี่ยมันมีมนุษย์จำนวนมากแหละที่ enjoy กับการอยู่คนเดียวนะโดยเฉพาะนักปรัชญาเนี่ยโหหลายคนนี่คือ เป็น introvert อะนะ
เออ <chuckles>
รู้สึกว่า คือแต่นี่เป็นความจริงหมายความว่ากิจกรรมในเชิงสังคมมันเป็นเรื่องของการพอมันเป็น connect มันคือความสนุกสนานการได้เต้นร่วมกันการได้ร้องเพลงร่วมกันแต่ถ้าคุณอยากจะคิด มันเป็นกิจกรรมเชิงสาธารณะได้ยากมันเป็นคิดร่วมกับคนอื่นได้ยากคิดมันต้องแบบคิดอยู่เพียงคนเดียวเพราะฉะนั้นนักปรัชญาจำนวนหนึ่งก็จะชอบการได้อยู่คนเดียวหลายคนถึงพูดขนาดว่าปัญหาของโลกส่วนใหญ่คือคนอยู่คนเดียวไม่เป็นนะฮะ
อ
เช่นืนักปรัชญาคลาสสิกเอาอีกแล้วกลับมาเป็นครั้งที่3คนที่ผมชอบเบสปาสกาล
ม อืม
ปาสกาลพูดประโยคคลาสสิกมากผมชอบมากคือปาสกาลบอกว่า ไอ้ปัญหาหลายอย่างในโลกใบนี้มันเกิดขึ้นจากมนุษย์เนี่ยโดยเฉพาะ คนที่จริงๆแล้วอยู่คนเดียวได้ แต่ไม่รู้จักอยู่ในห้องคนเดียว เขาพูดว่าถ้าแบบ ชายผู้ซึ่งมั่งคั่งที่สุดที่แบบครอบครองอาณาจักรสักแห่งหนึ่งแล้วและสามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องทำมาหากินอีกถ้าเขารู้จักอยู่ในห้องคนเดียว มันจะไม่มีสงคราม ใช่ไหมแต่เพราะ
อืม
มันมนุษย์มันมีปัญหาเรื่องนี้คือเราไม่สามารถอยู่ในห้องคนเดียวได้เราจึงแบบเดินทางออกไปไล่ล่าความฝันสร้างความต้องการให้เป็นอย่างที่เราต้องการสุดท้ายนำไปสู่ความขัดแย้งสงครามและปัญหาต่างๆมากมายนะครับในทำนองคล้ายๆกันนักปรัชญาจำนวนหนึ่งเนี่ยก็ใช้ชีวิตแบบผู้สันโดษคือแบบ
อืม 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 อืม
โอเคนักปรัชญาจำนวนหนึ่งมีปัญหาชีวิต
อืม
<laughs> ก็ไม่ได้มีชีวิตดีไปกว่าเรา
ค่ะ
แต่จังหวะของการแบบคิดเกี่ยวกับปรัชญาหลายครั้งคือการที่เขาได้อยู่ลำพัง พูดชื่อขึ้นมาหลายคนอาจจะรู้จักเช่นคานอย่างเงี้ยนะครับเอ็มมานูเอลคานฟรีดริชนิเชอร์ชองชาร์กรุสโซนี่คือคนดังๆมากหรือคนสำคัญอีกคนหนึ่งซึ่งเขียนงานเกี่ยวกับชีวิตอันสันโดษและคุณค่าของมันก็คือเฮนรี่เดวิดทอโร
ค่ะ Walden
วอลเดนใช่ไหมคนพวกนี้คือผู้ที่แบบมีความสุขที่จะได้อยู่เพียงลำพังได้คิดกับสิ่งที่เขาคิดอยู่ได้ฟังเสียงหรือจังหวะเดินของตัวเอง
อืม อืม อืม
คนพวกนี้บางคนพูดถึงทำนองว่า การไปอยู่ในสังคม สุดท้ายมันคือเรื่องนี้คือเราต้องปรับตัวให้เข้ากับจังหวะของสังคมคิดภาพว่าสังคมเป็น เพลง EDM ก็ได้มันตืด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 ตลอดเวลาใช่ไหมเราเนี่ยชอบลูกทุ่งนึกออกไหมแต่พอขึ้นไปอยู่สังคมอ่ะคุณต้องยอมเปลี่ยนโทนเปลี่ยนจังหวะเปลี่ยน rhythm ให้เป็น EDM ให้ได้แล้วค่อยกลับมาอยู่กับตัวเองแล้วลดจังหวะมันลงมาให้กลายเป็นเพลง
อืม อืม
ลูกทุ่งหรือเพลงคลาสสิกที่เราชอบอ่ะ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นสำหรับคนจำนวนนี้การได้อยู่คนเดียวมันคือการหาว่าตกลงดนตรีแบบไหนคือตัวเรา จังหวะ rhythm เท่าไหร่ใช่ไหม tempo เท่าไหร่ rhythm แบบไหนคือสิ่งที่นิยามสิ่งที่เราเป็นจริงๆเพราะฉะนั้นคนพวกนี้ก็จะบอกว่าการอยู่คนเดียวมันไม่ใช่เรื่องแย่หรอก
อืม
ถ้าคุณเห็นคุณค่าของมันผมอยากยก quote คลาสสิกของทอโร่มานะในเล่มวอลเดนผมคิดว่าอันนี้ก็เวลาคนพูดเรื่องวอลเดนยกมาหนึ่ง
ค่ะ
quote อะส่วนใหญ่คนพูดเรื่องนี้เลยคือทอโร่เนี่ยถ้าใครไม่รู้จักนะครับเป็นนักปรัชญาที่ชอบเดินเข้าป่า
อืม
คือแบบเมื่อวันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าเนี่ยแล้วก็ไปเรียนรู้ชีวิตมองต้นไม้สังเกตธรรมชาตินะแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างช่ำชาในงานของเขาเนี่ยเขาพูดประโยคหนึ่งเพื่ออธิบายสิ่งที่เขาทำเพราะ การเดินเข้าป่าเนี่ยส่วนใหญ่มันคืองานของนักพรต ใช่ไหมถ้านึกถึงในอดีตมันมีคนแบบนี้เยอะเลยคนที่แบบเดินเข้าไปในป่าอยากแสวงหาความหมายของชีวิตหรือละทางโลกไปรู้ว่าชีวิตมันคืออะไร
อืม
ทอโร่ทำคล้ายๆกันแล้วเขาสรุปว่าการเดินเข้าป่าของเขานะไม่ใช่เพื่อจะได้ไปอยู่คนเดียวเท่านั้นสำหรับเขาแล้วนะครับผมโค้ดนะครับ ฉันเดินเข้าป่าเพื่อจะได้ใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองเลือกเพื่อที่จะเผชิญเฉพาะความจริงที่สำคัญต่อชีวิตเพื่อที่จะดูว่าฉันสามารถเรียนรู้สิ่งที่ชีวิตต้องการจะสอนได้หรือไม่และเพื่อไม่ให้ต้องมาพบว่าตัวฉันไม่เคยได้ใช้ชีวิตเลยในวันที่กำลังจะตาย
อืม
ลึกซึ้งใช่ไหมหมายความว่ามันไม่ใช่การไปอยู่คนเดียวแต่คือการหนึ่งใช้ชีวิตอย่างที่ฉันเลือกเอง
อืม อืม
สังคมทำแบบหนึ่งฉันเลือกเองแบบนี้ฉันอาจจะเลือกไปเข้าสังคมก็ได้นะแต่สำหรับทอโร่เขาเลือกจะเดินเข้าไปในป่า
ค่ะ
เข้าไปหาอะไรเข้าไปถามไงว่าตกลงอะไรนะที่สำคัญต่อชีวิตเราเพราะเมื่อคุณหลุดออกจาก
อืม
tempo ของสังคมเพลงที่สังคมบรรเลงแล้วได้อยู่กับตัวเองคุณจะได้ยินเสียงตัวเองมากขึ้นว่าอะไรวะที่มันมีความหมายต่อชีวิตเราใช่ไหมฮะและเมื่อคุณได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญต่อชีวิตได้คุณคิดว่าชีวิตสอนอะไรสุดท้ายทอโร่บอกว่าวิธีนี้แหละจะทำให้ฉันได้ใช้ชีวิต
อืม อืม
ไม่ใช่แค่เพียงมีชีวิต ได้ใช้ชีวิตอย่างที่มันเป็นจริงๆก่อนที่ฉันจะตาย
อืม
เพราะฉะนั้นนักปรัชญากลุ่มนี้ก็จะเป็นผู้ที่ appreciate กับการอยู่อย่างสันโดษแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
เหงาก็คงเป็นปกติของมนุษย์แต่ถ้าคุณเปลี่ยนมันเป็นการสันโดษและรักที่จะอยู่คนเดียวได้
อืม
มันก็อาจจะเป็นวิธีหนึ่งในการเยียวยาความรู้สึกนั้น
อืม ซึ่งคำว่าใช้ชีวิตที่ทอโรทำคือไปอยู่ในบ้านหรือจะเรียกว่าห้องก็ได้
<laughs> ใช่ใช่
ที่มีแค่ข้าวของที่จำเป็น
ใช่ครับ
แต่ว่าผลผลิตจากการไปอยู่ในครั้งนั้นเขากำหนดเองได้ว่าจะทำงานเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะไม่ทำงาน
อืม
ใช้ชีวิตเพื่อใช้ชีวิตอะ
แบบพรุ่งนี้จะทำอะไรจะเดินไปดูอะไรสังเกตบึงน้ำสังเกตกบซึ่งถ้าไปอยู่ในสังคมมัน
ทำไม่ได้
ไปยืนดูบึงเนี่ยคนก็ว่าบ้าแล้วเนอะ
<laughs>
<laughs> แบบใช้ชีวิตเท่าที่อยากใช้เนี่ยคนก็ว่าประหลาดแล้วทำไมแบบไปใช้ชีวิตแค่นั้น แต่เพราะเนี่ยคือสิ่งที่ทอโร่พบว่าจริงๆสิ่งที่มันสลักสำคัญต่อชีวิตมันมีประมาณนี้แหละแต่ผมโน้ตไว้ตรงนี้ว่าทอโร่ไม่ได้กำลังจะบอกว่าทุกคนจงใช้ชีวิตแบบผม ทุกคนจงต้องการเท่านี้ทุกคนจงแบบหยุด
จงไปอยู่ริมบึง
อยู่ริมบึงแล้วเป็นแบบผมอะแต่นี่คือสิ่งที่นักปรัชญาจำนวนหนึ่งทำนะและมนุษย์จำนวนหนึ่งทำก็คือการได้หยุดแล้วสำรวจชีวิตตัวเองเขาใช้ตัวเองเป็นห้องทดลอง
<chuckles>
เขาไม่ได้จับคนอื่นเป็นห้องทดลองใช่ไหมไม่เป็นครับขู่เข็นว่านี่คือวิธีใช้ชีวิตปรัชญาเดียวที่คุณต้องเดินตามแต่นี่คือชีวิตที่ผมใช้
อืม
ถ้าคุณอยากรู้ว่าผมทำไปทำไมผมเขียนมาให้แล้วถ้าคุณคิดว่าดีลองสิลองเอง ถ้าคุณคิดว่าไม่ดีไปใช้ชีวิตอื่น นั่นคือผมว่าเป็นคุณูปการของนักปรัชญาอย่างน้อยก็ในเคสของโทโร่
อืมพอพูดสิ่งเนี้ยฟังว่ามันจะไปโดนใจมนุษย์ทำงานหลายๆคนแล้วฟังเคยเจออันนึงพี่ภาคินที่แบบอาจารย์สรวิทย์ชัยนามเขาเขียนบทความแล้วเขาก็ยกคำกล่าวนึงบอกว่าคุณไม่ได้เกลียดวันจันทร์หรอก คุณเกลียดทุนนิยม <chuckles>
ผมเกลียดทั้งสองอย่างนะไม่ได้
<laughs> เพราะมันบังคับ
อา
ให้คุณต้องทำงานคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไม่ทำงาน
อา อืม
อะไรประมาณนี้ทำนองนี้รู้สึกว่าเอ้ยแล้วพอยิ่งฟังเรื่องราวของวอร์เดนน่ะ
อืม
แล้วพอมันมี message ที่แบบว่าเฮ้ยทอโรเขาเลือกที่จะใช้ชีวิต
อืม
ในแบบที่เขา อยากจะใช้มันโดยที่ไม่ได้ต้องถูกกำหนดจากการทำงานหรืออะไรอย่างนี้ก็เลยรู้สึกว่ามันเชื่อมโยงกันดี
อืม อืมใช่ครับซึ่งผมเพิ่มนิดหนึ่งว่าเวลาเราพูดถึงเรื่องแบบเนี้ยมันมีอันตรายอย่างหนึ่งของมันคือเรามักจะแบบถ้าไม่ระวังตัวนะเรามักจะรีบ
ค่ะ
romanticize ว่าชีวิตแบบเนี้ยคือ
ด
ชีวิตที่ดี
ี
เรารู้สึกว่าคนที่ใช้ชีวิตแบบเนี้ย ดีแล้วเราสิต้องไปอิจฉาเขาด้วยต้องมาอยู่ในเมืองที่มีควันพิษต้องมารถติด 3-4 ชั่วโมงต่อวันโอ้ยชีวิตของคนต่างจังหวัดนั้นดีจังเลย แต่ถ้าคุณไปถามเขาจริงๆมันมีคนที่เลือกและ keyword ของทอโร่คือนี่เขาเข้าป่าไปใช้ชีวิตเท่านั้นอย่างที่ฟางบอกเพราะเขาเลือกเอง แต่ในโลกใบนี้มีคนจำนวนมากที่ใช้ชีวิตคล้ายๆทอโร่
แต่ไม่ได้เลือก
แต่ไม่ได้เลือกอะสภาพสังคมมันทำให้เขาต้องอยู่แบบนั้นน่ะเขาอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้แต่มีไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราคิดถึงเรื่องพวกนี้อาจจะต้องระวังมิติแบบนี้ไว้ว่าบางทีมันไม่ได้แปลว่าชีวิตแบบทอโร่ชีวิตสันโดษคือชีวิตที่ดีชีวิตที่ดีคือชีวิตที่เราเลือกเอง ต่างหากในความหมายนั้นเราได้รู้ว่าอะไรสำคัญและเราได้เลือกมัน
คิดว่าทุกคนจะแบบนึกถึงชีวิตของตัวเองขึ้นมาแล้วตอนนี้ว่าเอ้ยที่เราฟังสองคนนี้มานั่งคุยกันเนี่ยเอ้ยเราเป็นแบบไหนวันนี้เลยอยากจะทิ้งท้าย Shortcut ปรัชญาใน EP นี้กันนะคะพี่ภาคินว่าอยากรู้ว่าคนที่ติดตาม Shortcut ปรัชญาอยู่ตอนนี้คุณว่าคุณอยู่ในภาวะที่เป็นความเหงา หรือว่าเป็นความสันโดษกัน
อืม
ดูเป็นคำถามที่ประหลาดมากเลย <laughs> คุณเหงาหรือว่าคุณสันโดษแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นความเหงาลองแชร์กันได้ไหมคะว่าเรามีวิธีไหนบ้างที่จะรับมือกับความเหงาหรือใครที่รู้สึกว่าฉันไม่ได้
อืม อืม
เหงานะฉันอยู่ในภาวะที่สันโดษแล้วมันดีเนี่ยลองแชร์มาก็ได้ว่ามีวิธีไหนไหมที่เปลี่ยนให้การอยู่คนเดียวเนี่ยกลายเป็นความสันโดษสำหรับคุณนะคะโอเคใครที่ชอบ
อืม อืม อืม
episode นี้หรือว่าฟังแล้วอยากจะฟังเรื่องราวไหนๆต่อก็ลองคอมเมนต์มาด้วยได้เช่นกันนะคะเช่นเคยก็คือ ฝากกด subscribe ค่ะ YouTube Channel ของ The Standard Podcast นะคะจะได้เจอพวกเราในทุกๆสัปดาห์แล้วก็ติดตามฟังรายการของเราได้ในทุกๆ podcast player เลยค่ะเจอกันใหม่ตอนหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.